สวัสดีครับทุกๆท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผม ต้องบอกว่าฟุตซอลของไทยทำเรื่องที่สุดยอดอีกแล้วครับผม เมื่อสามารถเอาชนะทีมชาติทาจิกิสถานได้สำเร็จทำให้ทีมชาติไทยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติอิหร่านครับผมแม่ต้องบอกว่าระหว่างเกมนี้น่าตื่นเต้นจริงๆเลยครับผม เมื่อทีมชาติไทยเราตามอยู่ สาม ประตูต่อหนึ่ง Power Play มาสิครับผมตามตีเสมอได้ สาม ประตูต่อสาม และยีช่วงยิงจุดโทษด้วย โอ้โห ถ้าใครดูอยู่นี่ต้องบอกว่าตื่นเต้นทุกเวลาครับ และสุดท้ายนักฟุตซอลทีมชาติไทยก็ไม่ทำให้กองเชียร์ชาวไทยต้องผิดหวังครับ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับแต่ต้องบอกว่าฟอร์มสุดยอดขนาดนี้จากแมตช์ที่แล้วแล้วมาแมตช์นี้อีก ทีมฟุตซอลของไทยนี้ได้ใจแฟนๆชาวไทยไปเรียบร้อยครับผม และหลังจากนี้ครับมีคอมเมนต์จากพี่น้องชาวเอเชียมาพูดให้ฟังครับว่าเขาพูดถึงฟุตซอลของไทยเราอย่างไรบ้าง บางคนก็บอกว่าไม่น่าเชื่อ นี่เป็นนัดที่สองแล้วที่ไทยสามารถกลับมาได้สำเร็จต้องยกย่องจิตใจที่เข้มแข็งของพวกเขามากๆ จากอินโดนีเซียบ้างครับ เขาบอกว่าไทยเราฝากเรื่องฟุตซอลด้วย ส่วนเรื่อง ยู ยี่สิบสาม เป็นหน้าที่ของอินโดนีเซียครับ ตามนั้นเลยครับผม บางคนก็บอกว่าขอให้ไทยประสบความสำเร็จในครั้งนี้ เราอยากให้อาเซียนคว้าแชมป์เอเชียให้ได้ ขอบคุณมากๆครับ อย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากชาวเอเชียจะพูดถึงฟอร์มของทีมชาติไทยอย่างไร ไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกจากชาวอินโดนีเซียครับ เขาบอกว่าประเทศไทย พวกคุณเล่นได้ดีมาก และจิตใจของคุณเข้มแข็งมาก ฉันหวังว่าปีนี้พวกคุณจะได้แชมป์เอเชีย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันยอมรับถึงจิตใจของนักเตะทีมชาติไทย ตอนที่นำ สามหนึ่ง ฉันคิดว่าเขาจะแพ้แล้ว แต่ทีมชาติไทย พวกเขาก็สามารถกลับมาได้ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวอาเซียนครับ เขาบอกว่าอาเซียนจะประกาศให้ชาวเอเชียได้รับรู้ว่าฟุตบอลและฟุตซอลของเราไปถึงระดับไหนแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันหวังว่าฟุตซอลของไทยจะได้แชมป์ในครั้งนี้ เพราะพวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้ประเทศไทยถือเป็นทีมที่มหัศจรรย์จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก เหมือนกับพวกคุณตกไปแล้วบริเวณหน้าผา และพวกคุณก็สามารถปีนกลับขึ้นมาใหม่ ขอแสดงความยินดีด้วยกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกคุณคือความภูมิใจของชาวอาเซียนกับกีฬาฟุตซอล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขามีมาตรฐานที่สูงอยู่เหนือกว่าระดับอาเซียนและตอนนี้กำลังก้าวสู่ระดับเอเชียอย่างเต็มตัว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า หลังจากนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวพวกคุณจะเป็นแชมป์ประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาครับเขาเป็นชาวอินโดนีเซียครับแต่พิมพ์มาว่าสู้ๆนะประเทศไทยพวกคุณจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยทีมคุณเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากและพวกคุณเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมคุณสมควรได้รับชัยชนะในครั้งนี้เจอกันตอนชิงแชมป์โลกจากเราทาจิกิสถานแล้วพบกันครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ประเทศไทยในครั้งนี้กลับมาพร้อมกับ power play อันยอดเยี่ยมใช่เลยครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าช่างเป็นเกมที่สุดยอดมากและยอดเยี่ยมมากประเทศไทยพวกคุณคือเจ้าอาเซียนแห่งกีฬาฟุตซอลอย่างแท้จริงและตอนนี้กำลังจะก้าวสู่ในระดับเอเชีย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยมากพวกคุณทำให้อาเซียนของเราภูมิใจ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการที่เจออิหร่านในรอบชิงชนะเลิศฉันเชื่อเหลือเกินว่าประเทศไทยจะสามารถเอาชนะได้และคว้าแชมป์ในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาน่าจะเป็นชาวอาหรับครับแต่ไม่ได้บอกประเทศครับเขาบอกว่าทาจิกิสถานพวกคุณยอดเยี่ยมมากยินดีด้วยที่พวกคุณได้ไปฟุตบอลโลกแต่ในครั้งนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยและกองเชียร์ของเขายอดเยี่ยมมากเช่นเดียวกันขอให้ไทยประสบความสำเร็จคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยพวกเขามีโอกาสคว้าแชมป์ในครั้งนี้มีโอกาสแล้วที่อาเซียนจะสามารถคว้าแชมป์ฟุตซอลได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วในวันนี้ทาจิกิสถานเล่นได้ดีแต่ไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและจิตใจของเขาช่างแข็งแกร่งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องยากในตอนนี้ที่ฉันจะบอกได้ว่าไทยหรืออิหร่านจะเป็นผู้ชนะและคว้าแชมป์ฉันเชียร์ทั้งสองทีมเพราะทั้งสองทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมการแข่งขันในรอบชิงขอให้ไทยและอิหร่านโชคดีขอบคุณมากๆครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าไทยจะสามารถกลับมาได้อีกครั้งพวกเขาแสดงถึงความยิ่งใหญ่ในกีฬาฟุตซอลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาได้กลับมาอย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศประเทศไทยจะเป็นแชมป์ครั้งแรกของพวกเขาแหม่ถูกใจมากๆครับคอมเมนต์นี้ครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยได้เวลาแล้วที่คุณจะได้แชมป์ในการแข่งขันในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนอื่นฉันขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย นี่เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมาก ทั้งสองทีมทำได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นไทยหรืออิหร่านที่ได้แชมป์ฉันบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนุกมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ฉันจากประเทศเวียดนาม ฉันอยากให้คุณประสบความสำเร็จโดยการได้แชมป์ในครั้งนี้ ฟุตซอลจะเป็นของประเทศไทย ยู ยี่สิบสาม จะเป็นของอินโดนีเซียและของเวียดนาม ต้องบอกเลยว่าอาเซียนของเรายอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมาก และเป็นการแข่งขันระดับสูง ไทยพิสูจน์ถึงความกล้าหาญพวกคุณมีระดับความกล้าหาญที่สูงมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นไปตามคาดหวังที่ฉันบอกเลยว่าไทยจะเข้าชิงกับอิหร่าน และโอกาสที่จะชนะในครั้งนี้ ฉันขอมอบให้กับประเทศไทยกับแชมป์เอเชียครั้งแรกของพวกเขาแม่ขอบคุณมากๆครับ ชาวเอเชียครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมจบไปแล้วครับ คอมเมนต์สำหรับแฟนๆเอเชียครับ ที่พูดถึงความสุดยอดของฟุตซอลไทยแต่อย่างไรครับขอฝากแฟนฟุตซอลชาวไทยครับ วันที่ ยี่สิบแปด นี้ต้องบอกเลยว่าสุดมันอย่างแน่นอนครับ ที่ฟุตซอลทีมชาติไทยจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจะพบกับทีมชาติอิหร่านครับ แต่ครั้งนี้อิหร่านก็อิหร่านนะครับ บอกเลยว่าฟุตซอลไทยนี่ไม่มีกลัวครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม แต่อย่างไรครับฝากแฟนๆฟุตบอลชาวไทย ฟุตซอลชาวไทยครับ มาช่วยกันส่งแรงเชียร์ช่วยกันส่งแรงใจ ให้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเราสามารถคว้าแชมป์ในครั้งนี้ได้นะครับผม ขอเสียงหน่อยครับผม ฟุตซอลทีมชาติไทยสู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ